รองประธานาธิบดี JD Vance แห่งสหรัฐอเมริกาปรากฏตัวกลางเวที Bitcoin Conference สองพันยี่สิบห้า พร้อมนโยบายใหม่สุดร้อนแรง ทั้งการยกเลิกสงคราม crypto ตั้ง Bitcoin Reserve เป็นสินทรัพย์เชิงยุทธศาสตร์ และเตรียมผลักดันกฎหมาย Stablecoin ฉบับใหม่ เพื่อผลักดันอเมริกาเป็นผู้นำด้านสินทรัพย์ดิจิทัล พบกับการวิเคราะห์เจาะลึกทุกมุมของคำกล่าวสุดพลังครั้งนี้ ที่อาจเปลี่ยนโลกการเงินตลอดกาล ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นปีที่น่าจดจำเมื่อราคา bitcoin ทะลุ หนึ่งแสนแปดพัน ดอลลาร์ หรือกว่า สามจุดห้าหก ล้านบาทต่อ หนึ่ง bitcoin มีผู้คนกว่า สามหมื่นห้าพัน คนเดินทางมาร่วมงาน Bitcoin Conference ที่ลาสเวกัส งานที่ JD Vance รองประธานาธิบดีสหรัฐ ขึ้นเวทีประกาศจุดยืนว่า นี่คือจุดเริ่มต้นของสหรัฐในฐานะ Bitcoin Superpower หากย้อนกลับไปเพียง สี่ ปีก่อน รัฐบาลสหรัฐโดยพรรคเดโมแครตมีท่าทีแข็งกร้าวต่อ crypto ทั้งการฟ้องร้อง การสั่งปิดบัญชี และความไม่ชัดเจนทางกฎหมาย แต่วันนี้ทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไป เมื่อรัฐบาลใหม่ประกาศจะเป็นพันธมิตรที่แท้จริงของวงการ crypto มาดู หก ประเด็นสำคัญที่รองประธานาธิบดีสหรัฐกล่าวไว้ในงานนี้ ว่ามีอะไรบ้าง หนึ่ง bitcoin ไม่ใช่แค่สินทรัพย์ แต่คือขบวนการเปลี่ยนแปลงโลก JD Vance กล่าวว่าการรวมตัวครั้งนี้ไม่ใช่แค่การประชุม แต่คือขบวนการแห่งการเปลี่ยนแปลง ซึ่งชี้ให้เห็นถึงพลังของชุมชนที่ไม่เพียงลงทุน แต่ยังผลักดันการเมือง เศรษฐกิจ และเสรีภาพส่วนบุคคล วิเคราะห์ในยุคที่ประชาชนเริ่มเสื่อมศรัทธาต่อระบบการเงินเดิม bitcoin กลายเป็นเทคโนโลยีต้านระบบ หรือ Hedge Against the System โดยเฉพาะในยุคที่ธนาคารเลือกปฏิเสธลูกค้าเพียง เพราะอุดมการณ์ทางการเมือง สอง crypto คือเครื่องมือของเสรีภาพ และการเข้าถึงการเงิน JD Vance ชี้ว่า crypto ช่วยให้คนอเมริกันกว่า ห้าสิบ ล้านคนเข้าถึงการเงิน แม้ไม่มีบัญชีธนาคาร รวมถึงการใช้เทคโนโลยีบล็อกเชน ในการบริหารเวชระเบียน โรงพยาบาล หรือระบบซัพพลายเชน มีกรณีศึกษา การประท้วงของคนขับรถบรรทุกในแคนาดาปี สองพันยี่สิบสอง ถูกหยุดด้วยการอายัดบัญชีธนาคาร แต่ผู้ชุมนุมใช้ bitcoin เป็นทางเลือกเพื่อเลี่ยงการควบคุม สาม ยุติสงคราม crypto ปลดแกรี่เกนสเลอร์พ้นตำแหน่ง รองประธานาธิบดีประกาศว่า หนึ่งในความสำเร็จของรัฐบาลนี้ คือการปลดแกรี่เกนสเลอร์ หัวหน้ากลตผู้มีบทบาทสูงในการปราบปราม crypto พร้อมยุติปฏิบัติการ Choke Point สองจุดศูนย์ ที่ใช้กฎระเบียบเล่นงานบริษัท crypto อย่างไม่เป็นธรรม มุมวิเคราะห์ รัฐบาลใหม่นี้มอง crypto ไม่ใช่ภัย แต่เป็นโอกาสในการปฏิรูประบบการเงินสหรัฐให้ทันสมัยและแข่งขันได้ในระดับโลก สี่ Stablecoin คือตัวช่วยไม่ใช่ภัยของดอลลาร์ รัฐบาลเตรียมผลักดัน Genius Act ซึ่งคือกฎหมาย เพื่อให้ Stablecoin สามารถดำเนินงานในกรอบที่ชัดเจน พร้อมย้ำว่า Stablecoin ที่ตรึงกับดอลลาร์สหรัฐ จะเป็นตัวเร่งพลังของเศรษฐกิจไม่ใช่คู่แข่ง วิเคราะห์หากสหรัฐไม่ออกกฎหมายรองรับ Stablecoin บริษัทต่างๆ อาจย้ายฐานไปต่างประเทศ ทำให้เงินทุน เทคโนโลยี และนวัตกรรมไหลออกนอกประเทศ ห้า Bitcoin Reserve อาวุธยุทธศาสตร์ของสหรัฐ หนึ่งในนโยบายใหม่คือการตั้ง Bitcoin Reserve โดยรัฐเพื่อใช้ bitcoin เป็นสินทรัพย์สำรองเชิงยุทธศาสตร์เหมือนทองคำในอดีต ในอีกมุมมอง เมื่อจีนต่อต้าน bitcoin แต่สหรัฐกำลังเดินหน้าสนับสนุน การเคลื่อนไหวนี้ จึงสะท้อนถึงเกมกลยุทธ์ระดับโลกว่า bitcoin จะไม่ใช่แค่สินทรัพย์ส่วนบุคคลอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นตัวแปรเชิงภูมิรัฐศาสตร์ หก ai กับ crypto คือเทคโนโลยีซ้ายและขวา JD Vance ทิ้งท้ายด้วยมุมมองที่น่าสนใจว่า AI มักดึงดูดคนฝั่งซ้าย ส่วน bitcoin ดึงดูดคนฝั่งขวา แม้จะเป็นการเหมารวมแต่ก็สะท้อนว่าทั้งสองเทคโนโลยีกำลังเดินไปในทิศทางที่อาจขัดแย้งกัน มุมมองเชิงอนาคตหากไม่เชื่อมโยงการพัฒนา AI กับ crypto ให้ดีพอ เทคโนโลยีใหม่อาจกลับมาควบคุมเสรีภาพที่ bitcoin พยายามสร้าง การประกาศจุดยืนของรองประธานาธิบดี JD Vance ที่ bitcoin สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่การพูดเพื่อเอาใจนักลงทุน แต่คือการส่งสัญญาณครั้งใหญ่ระดับโลกว่าอเมริกาเลือกข้าง bitcoin ไม่ใช่เพราะความร่ำรวย แต่เพราะ bitcoin คือหัวใจของเสรีภาพที่สหรัฐอเมริกายึดมั่นมาโดยตลอด หากยุคก่อนเราต้องเก็บทองเพื่อปกป้องมูลค่าทรัพย์สิน แต่ยุคนี้อาจเป็น bitcoin ที่ทำหน้าที่นั้น และคำถามใหญ่ที่ยังรอคำตอบคือ แล้วประเทศไทยละพร้อมหรือยัง ถ้าทั้งโลกกำลังใช้ bitcoin crypto เป็นด่านหน้า ขอบคุณที่ติดตาม stacksat แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป
Stacksats, stayhumble.